แมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุมลายตัวนั้น
มันบอกฉันเรื่องวรรณยุกต์ไทย
มันบอกฉันเรื่องวรรณยุกต์ไทย
ตบมือได้ วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง
วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง
วรรณยุกต์
สี่รูปนั่นไง วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง มันผันได้ห้าเสียงพอดี มันผันได้ห้าเสียงพอดี แมงมุมลายตัวนี้ บอกวิธีเรื่องวรรณยุกต์ไทย วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง ผันเสียงได้สามัญเอกโท ผันเสียงได้อีกตรีจัตวา แมงมุมลายตัวเล็ก บอกเด็กๆ ให้ฝึกท่องจำ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ฝึกหัดให้จำการผันต่างกัน ฝึกหัดให้จำการผันต่างกัน
คำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ย มันสามารถผันได้ทั้งห้าเสียงเลย เป็นยังไงเราไปดูกัน ไก่จิกเด็กตายที่ผ่านมาเนี่ย มันคือคำที่อยู่ มันคือพยัญชนะที่อยู่ ในอักษรกลาง อักษรกลางเนี่ยนะคะ จะมีอยู่ 9 ตัว 9 ตัวนี้ก็คือก
ไก่
จอ
จานตอเด็กตอชดาตอเต่า
ตอปะ
ตอใบไม้อปา
บอ ออาซึ่งทั้ง 9 ตัวนี้หลักการจำของมันก็คือไก่ เด็กเอาใหม่เอาใหม่ไก่จิก
เด็กตายบนปากโอ่ง
แล้วก็แอบเพิ่ม2ตัวนี้มาด้วย คือดอชดากับกอปะคำย่อไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไหนใครจำได้แล้ว มีกี่ตัวหน้าอักษรกลาง
4 ตัว
มา
9 ตัว
9 ตัว 5 ตรงไหน
ไก่จิกเด็กตาย
มีกี่ตัววิธีผันก็คือ เสียงสามัญก็คือกา เอกก็คือกออากากาไม่เอก
กา
เนอะกออากากาไม่เอก
กา
กา เสียงโทกออากากาไม่โทเสียงตรีกออากากาไม่ตรีกาอย่าพูดสิกา เสียงจัตวาก็เป็นกออากากาไม่จัตวาผันรวมกันก็เป็นกากาดังๆอีกสักรอบหนึ่งสิ
แมงมุมลายตัวนั้นมันบอกฉันเรื่องวรรณยุกต์ไทย วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง มันพันได้ห้าเสียงพอดี มันพันได้ห้าเสียงพอดี
มาตรงนี้มาตรงนี้ยืนตรงนี้เลยให้คุณซอนอ่านก่อนซอนอ่านว่าอะไรคำนี้
ตอ อาตอเฮ้ยคน
สระอะไร
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
สระเอา
เนี่ยไอเนี่ยไม่บวกเหมือนกันเลยไม่เอกเต่า
โอเคเอาเพื่อนๆอ่านพร้อมกันค่ะ
ตอเอาเต่าเต่าไม่เอกเต่า
เต่าเสร็จแล้วต่อไปคำนี้คำว่าอะไรคะ
ตัวนี้บอกอีกที
บออี
บีอีไม่เอกบี
ดัง
อีบีอีไม่เอกบี
ๆนะบออีบี
รูปนั่นไง พันเสียงได้สามัญเอก
ต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้ค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ตรีจัตวา
ตอ
แมงมุมลาย
กอยไกไกไกเอ
บอก
เพื่อนอ่านตาม
ให้ฝึกท่องจำ
อ่ะบอกว่า
อักษรกลางอักษร
ไม่ใช่สระอา
อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำฝึกหัดให้จำการผันต่างกันฝึกหัดให้จำการผันต่างกัน
โอเคค่ะอ่ะทีนี้ไปนั่งตรงนี้ค่ะสี่คนนี้อ่ะคนไม่โทรไม่โทรมาไม่โทรไม่โทรต่อไปเป็นกิจกรรม ชีวาเจออะไร ชีวา เจออะไรเนี่ย เจออะไร
เด็ก
สะกดสิปออี
ปี
ปีไม่เอก
ปี
เจอ ชีวาเจอปี้เหรอ ไม่ใช่
ปี
ปี ไหนพูดซิปี ชีวาเจอปี
ชีวาเจอปี
เป็นใบกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียน กลุ่มไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็กลุ่มไม้จัตตะ เอามาช่วยกัน
แมงมุมลายตัวนั้นมันบอกฉันเรื่องวรรณยุกต์ไทย วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง
ลูกไม้เลยค่ะ
วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง มันพันได้ห้าเสียงพอดี มันพันได้ห้าเสียงพอดี
อ่ะผมให้เพื่อนหน่อยค่ะ ผมใช่ไหม
แมงมุมลายตัวนี้ บอกอีกทีเรื่องวรรณยุกต์ไทย วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง
อ่านคำต่อไปนี้ พร้อมไหม
วรรณยุกต์สี่รูปนั่นไง ผันเสียงได้สามัญเอกโท
พร้อมหรือเปล่า
ผันเสียงได้เอกตรีจัตวา
ซึ่งคำเนี่ยก็จะมาจากเรื่องนี้แหละเนี่ย เรื่องที่เรา ทำไปเมื่อกี้นี่แหละเอาใหม่หรอก
แมงมุมลายตัวเล็ก บอกเด็กๆให้ฝึกท่องจำ
คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไร
อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำ
สะกดพร้อมกัน อเอา
อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำ ฝึกหัดให้จำการผันต่างกัน
อ อ่านว่า
ฝึกหัดให้จำการผันต่างกัน
เก่งมากคำแรกผ่านไป คำต่อไป ไก่แจ้เนี่ยสะกดพร้อมกัน ไก่จอ ไก่แจ้บางคนยังมีกอไอไก่กันไม่เอกไก่อยู่นะ พวกไก่ที่ระวังดีคำนี้ เอาใหม่ตอ อะไรนะเต่าเต่านาไม่ใช่เต่าดำเด้อเป็นเต่านาแล้วกันต่อไปน่าจะสุดท้ายละ ลิงเหรอ จออะไร จออ จอไม้จัตวา เจ้าจ้อ เหรอ เจ้าอะไรสะกดจอจอใหม่ละกัน จอไม้จัตวา อ่านว่า เจ้าจ๋อคือเจ้าอะไร ใครเป็นลิงห้องหนึ่งห้องนี้ มีใครเป็นลิงไหมใครดื้อเหมือนลิงทั้งหมดนั่งตัวตรงค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้หัวหน้าห้องบอกทำความเคารพ